สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบนะครับเป็นระบบจองที่นั่งคอนเสิร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ร้านเหล้านะครับหรืองานสงกรานต์ ลอยกระทงนะครับ ที่ระบบเนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากระบบจองที่นั่งคอนเสิร์ตอื่นๆก็คือจะมีการระบุโต๊ะนะครับว่าโต๊ะเนี่ยนั่งได้กี่คนและคนหนึ่งกี่บาทนะครับก็พูดพูดง่ายๆคือมีราคาโต๊ะแยกแล้วก็มีราคาคนแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเนี่ยเราก็เข้าสู่ระบบแอดมินก่อนครับ เข้าสู่ระบบของแอดมินนะครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีแดชบอร์ดนะครับ จัดการงาน นะครับว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ถ้างานไหนที่จบไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ช่องจบไปแล้ว ถ้างานไหนมีคนจองโต๊ะไปแล้วเนี่ยมันจะลบทิ้งไม่ได้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มงานได้เดี๋ยวเรามาเพิ่มครับ ตรวจสลิปครับ คนที่โอนเงินเข้ามาครับตรวจสลิป แล้วก็จะมีฟังก์ชันสแกนหน้างานนะครับ พูดง่ายๆคือคนที่โอนเงินจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้สแกน คิว อาร์ จะได้ คิว อาร์ code นะครับ แล้วเอา คิว อาร์ code เนี่ยมาสแกนที่หน้างานนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เช็คอินที่หน้างานได้เลยครับ ว่ามาร่วมงานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิก นะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มงานครับ กดเพิ่มงาน แล้วก็สร้างชื่อคอนเสิร์ตมาครับ สมมติว่าชื่อ อี ดี เอ็ม Girl แล้วกัน จัดวันไหนครับ เลือก เวลากี่โมงนะครับ สถานที่ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อ ใส่รูปรูปหน้าปก สถานะคือเปิดจอง ปิดจองหรือจบงานแล้วนะครับ ก็คือเปิดจองบันทึกข้อมูล นะเสร็จสิ้น นี่ก็ขึ้นมาครับ อี ดี เอ็ม Girl นะครับ คราวนี้เรามาที่หน้าคอนเสิร์ตครับ มาด้านหน้า เห็นไหมครับว่า อี ดี เอ็ม Girl น่ะก็โผล่ขึ้นมา เห็นไหมครับ วันที่ หก มกราคมตอน สิบแปดนาฬิกา งานเริ่มนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยคนก็เข้ามาจองครับ ก็กดล็อกอิน นะครับ ก็คือต้องสมัครสมาชิกก่อน นะครับ ถึงจะเข้ามาจองได้นะครับ ตรงนี้ก็รองรับกับมือถือนะครับ สามารถใช้งานกับมือถือได้เลยทันทีนะครับ สมมติว่าเราสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ สมมติว่าผมทำเป็นเบอร์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามา อ่า เรียบร้อยแล้ว พอสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยจะล็อกอินเข้าสู่ระบบอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็จะมี line up คอนเสิร์ตนะครับ ที่จะเกิดขึ้น อ่า เห็นไหมครับ เลือกเลยว่าจะเอาคอนเสิร์ตไหน ตรงนี้ก็จะเป็นตั๋วของฉันครับ อ่า ตั๋วของฉันก็คือเป็นตั๋วออนไลน์เลยนะครับ คราวนี้สมมติว่าเราจะเอา อี ดี เอ็ม ตรงนี้ครับ ก็กดเข้าไปจองโต๊ะ พอเข้าไปจองโต๊ะปุ๊บ อ้าว ยังไม่มีโต๊ะเลย ก็เพราะว่าแอดมินยังไม่ได้เพิ่มโต๊ะนะครับ อ่ะ คราวนี้ไปที่แอด มาที่แอดมินครับ แอดมินก็มากดเพิ่มโต๊ะตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ครับ โต๊ะที่ผมทำไว้เนี่ยก็จะเป็นสิบคูณสามสิบนะครับ อ่า ทั้งหมดสามร้อยโต๊ะ สามารถปรับแต่งได้นะครับสำหรับคนที่อยากให้จ้างเขียนระบบเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ครับ อยากให้ผมวาดโต๊ะขนาดไหนนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ อ่า คราวนี้มาเพิ่มครับ เช่นโซน A อ่าสมมติว่าโซน A นะครับ สี สีส้ม อ่า สีส้มนี่แหละนะครับ มีธรรมดากับ วี ไอ พี ความจุคือสีส้มเนี่ยนั่งได้สี่คน อ่า โต๊ะเนี่ยราคาสองร้อย อ่า โต๊ะสองร้อย คนนั่งคนละร้อย อ่า นะครับ ใช่ปะต่อมามีโซน B สมมติว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วกันนะครับ โซน B เนี่ยสี่คน อ่า แต่โซน B จะสามร้อยห้าสิบ อ่า อะไรแบบนี้นะครับ สมมติว่ามีเลือกละสองโซนนี้นะครับ เราเลือกโซน A ใช่ไหมโซน A เสร็จแล้วก็เลือกเลยครับ โซน A ตรงไหนบ้าง ลากเลยครับ นี่คือโซน A อ่า โซน B อ่า ตรงนี้คือโซน B อาจจะคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับนี่คลิกตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ สมมติว่ามีแค่นี้นะครับ บันทึก เรียบร้อยแล้ว ต่อมาไปที่คนจอง กด refresh หน้าครั้งครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้วเห็นไหม A B นะครับ มี A กับ B อ่า คราวนี้จะจองแล้วครับ สมมติว่าจอง A เห็นไหมครับว่าจอง A เนี่ยก็คือโต๊ะเนี่ย โต๊ะละสองร้อยคนละหนึ่งร้อยนะครับ ได้สี่คนก็คือหกร้อยนะครับ ต่อมาสมมติว่าจอง B เห็นไหมครับว่าโต๊ะสามร้อยห้าสิบคนละหนึ่งร้อยเลือกสี่คนก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะวนกลับไปที่แอดมินนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีตั้งค่า Telegram นะครับ เวลามีคนโอนเงินเข้ามาเพื่อจองที่นั่งนะครับ ก็จะแจ้งเตือนมาที่ Telegram เราจะได้รู้นะครับ ว่ามีคนจองเข้ามานะครับ กลับไปที่หน้าจออีกรอบนะครับ สมมติว่าผมจอง เอ ห้า นะครับ แล้วก็มีคนมาครบเลยสี่คนนะครับ อาจจะไม่ครบก็ได้สองคนก็ได้นี่ครับ สมมติมาครบเลยสี่คนนะครับ จองหนึ่งโต๊ะนะครับสองร้อยแล้วก็คนอีกสี่คนสี่ร้อยก็รวมกันหกร้อยครับ ก็กดยืนยันการจอง เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี progress ขึ้นมาครับว่าเลือกโต๊ะแล้วชำระเงินนะครับก็อันนี้เราชำระเงินแล้วก็เป็น คิว อาร์ code อ่าสแกนจ่ายนะครับ อาจจะเป็นพร้อมเพย์หรืออะไรได้อัปโหลดเข้าไปเลือกชื่อธนาคาร แล้วก็ตรงนี้สามารถ Copy ได้นะครับ คัดลอกได้ก็คือชื่อธนาคารแล้วก็เลขธนาคารนะครับ แล้วก็ชื่อบัญชีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้จากหลังบ้านนะครับมาที่แอดมินครับ มาที่หลังบ้านตรงนี้ครับ ตั้งค่าระบบ เห็นไหมครับว่าเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ชื่อธนาคารเลขบัญชี ชื่อบัญชี แล้วก็ คิว อาร์ code อัปโหลดเข้าไปครับ รูปภาพ ตรงนี้จะเป็นลิงก์การติดต่อครับ เราสามารถแก้ไขจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะตรงนี้ต่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็แนบสลิปลงไปครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันการชำระเงิน ตรง Telegram นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาครับว่างานอะไรโต๊ะอะไรกี่ท่านโอนมาเท่าไหร่เบอร์ลูกค้าเบอร์อะไร แล้วก็รหัสจองอะไรนะครับ ก็จะเข้ามาแบบนี้ ตรงของลูกค้าเนี่ยก็จะสังเกตเลยว่าเราตรวจสอบสลิปนะครับ แล้วก็ คิว อาร์ code เนี่ยก็ยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ คราวนี้มาที่แอดมินครับแอดมินก็จะขึ้นสลิปแล้วนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ครับว่าสลิปเนี่ยมาจากงานไหนครับ อันนี้คือรวมทุกงานเลย เราก็เข้าดูสลิปการโอนนะครับอ่าก็จะขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเรากดอนุมัติ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อมามาที่ลูกค้าครับ ลูกค้าก็จะได้ คิว อาร์ code ขึ้นมาแบบนี้ อ่าก็จบเรียบร้อยครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ code ออนไลน์ อ่า คิว อาร์ code แบบออนไลน์เลยนะครับ เอามือถือขึ้นมาหน้างานก็เอามือถือขึ้นมาเลยนะครับแอดมินเนี่ยหน้างานเนี่ยเขาก็ใช้มือถือหรือ iPad เนี่ยสแกน คิว อาร์ code นะเพื่อเช็คอินเข้างานนะครับถามว่าเช็คอินแล้วมันจะไปตรงไหนครับ มาที่จัดการงานครับอ่าเมื่อกี้ก็คือ อี ดี เอ็ม Girl ใช่ไหมครับ มาที่ตรงนี้ครับ รูปคนตรงนี้คนเข้างาน เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นมาครับว่าคนอ่ะซื้อมากี่โต๊ะกี่คนแล้วนะกี่โต๊ะแล้วนะโต๊ะหนึ่งกี่คนนะครับ แล้วสถานะคือมาหรือยังหรือยังไม่มานะครับ ก็สามารถเช็คจากตรงนี้ได้อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีสแกน คิว อาร์ code หน้างานเห็นใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูนะครับ ตอนนี้คือสถานะคือยังไม่มาถูกไหมครับ รอยังไม่มา ยังไม่ถูกเช็คอินนะครับโอเคก็สมมุติให้ดูนะครับ สมมุติว่าในแอดมินเข้าผ่านมือถือแล้วเห็นใช่ไหมครับนี่คือผ่านมือถือเห็นไหมครับข้างล่างสุดเห็นไหมครับว่าจะมีสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้เห็นไหมครับ ลูกค้าก็จะเอามือถือมาให้อีกเครื่องหนึ่งถูกไหมครับ หน้างานมาสแกน คิว อาร์ code เพื่อเช็คอินเข้างาน ก็กดสแกน คิว อาร์ code ครับ ก็กดเลือกงานคอนเสิร์ตก่อนครับ เช่น อี ดี เอ็ม Girl นะครับแล้วเสร็จแล้วก็กดเปิดกล้องอ่าแล้วกดสแกนครับใช่ไหมก็เช็คอินสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือโต๊ะ เอ ห้า ส่วน E จำนวนสี่ท่านอ่าอันนี้ก็กดสแกนต่อไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราสแกนไปแล้วแล้วสแกนซ้ำนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับว่าเราสแกนไปแล้วคราวนี้มาที่แอดมินครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีรายชื่อคนเข้างานเห็นไหมครับ ที่เราเคยดูกี่แล้วนะครับเห็นไหม สถานะคือมาแล้วเพราะว่าเช็คอินไปแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็คือวิธีการเช็คอิน ต่อมานะครับ ตรงเนี้ยก็จะมี Excel ด้วย เห็นไหมครับ สามารถ Export ออกมาเป็น Excel ได้ นะครับ เอาไว้ดู นะเห็นไหมเอาไว้ดูนะครับ พอที่นั่งไหนที่ถูกจองไปแล้วนะครับ หรือว่าถูกใช้งานไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นกุญแจล็อกแบบนี้ครับ ไม่สามารถเข้าไปแก้ไข หรือดัดแปลงอะไรได้นะครับ เพราะว่ามันถูกจองไปแล้วนะครับ ไม่ควร นะครับไม่ควรให้มันถูกแก้ไขได้นะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ จองที่นั่งคอนเสิร์ตนะครับร้านเหล้า ลานเบียร์ นะครับ โดยที่มีฟังก์ชันการทำงานค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็ ครบถ้วนนะครับ โดยที่จะไม่เหมือนคนอื่น ตรงที่ว่า สามารถจองโต๊ะเสร็จแล้วเนี่ย ในหนึ่งโต๊ะเนี่ย นั่งได้กี่คน แล้วก็ราคาต่อคนเท่าไหร่ ถ้าคนมาเนี่ย กี่คนเนี่ย ถ้าคนไม่ได้เสียตังค์ก็ใส่ศูนย์บาทไปก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าคนต้องเสียตังค์ด้วยก็ใส่ราคา คนต่อโต๊ะเข้าไปนะครับ คูณเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ พูดง่ายถ้าซื้อโต๊ะราคา สองพัน บาท นะครับ ก็นั่งได้สี่คนก็ใส่ไปเลยสี่คนนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้อง อะไรครับ อ่าไม่ต้องใส่จำนวนเงินของคนลงไปครับ ก็ใส่ศูนย์บาทลงไปแค่นั้นเองครับ ก็ จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถ สั่งซื้อกันได้นะครับ หรือว่าจ้างเขียนโปรแกรม ระบบขึ้นมาใหม่ได้นะครับ หรือว่าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆอีกนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ แอด Line@ ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ